มีผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่มานะครับ ก็ได้มีเสียงเรียกร้องจากคนในแวดวงการเงินการธนาคารทั้งหลายว่าขอให้ผู้ว่าคนใหม่นะครับ ไม่เป็นแบบเดิมนะฮะ เขาเรียกว่าอย่าอยู่บนห้อง อย่าอยู่บนหอคอยงาช้างนะครับ ลงมาดูพี่น้องประชาชนรากหญ้าเดินถนนเดินฟุตบาทกันบ้าง ไม่ใช่ดูแต่ตัวเลขสถิตินะครับ อ่า นะ นี่คือข้อเรียกร้องที่ผมเข้าไปดูในหนังสือพิมพ์หลากหลาย ความคิดเห็นหลายๆฉบับนะครับ ก็เขียนกันมาแบบนั้น ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเห็นด้วยจริงๆนะครับ เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มักจะมา เหน็บแนมกันแหกันแห ผู้ว่าคนเก่าอยู่เสมอนะครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ว่าคนเก่าแกก็เป็นคนเก่ง คนเรียนเก่ง เรียนสูง ความรู้ดี ชาติตระกูลดี ก็ว่ากันไป แต่ว่าสำหรับผม ผมรู้สึกว่าท่านผู้ว่าคนเก่ายังไม่ เขาเรียกว่าไง ยังไม่มี inner ที่จะเข้าใจความรู้สึกพี่น้องประชาชน แล้วก็เข้าใจความรู้สึกเจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจระดับเล็กๆ กลางๆ ที่เป็นเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับ แต่เอาเป็นว่าก็ท่านก็หมดวาระไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนใหม่ชื่อคุณวิทัยรัตนากรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพูดกันถึงเรื่อง บุคคล อ่า นะครับ วันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของ หนึ่งท่านที่ตอนนี้ ต้องเรียกได้ว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่นะครับ จากเดิมเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ตอนนี้นะฮะ คุณวิทัยรัตนากรนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็น ผู้ว่าการ แบงก์ชาติ <laughs> เอาเป็นว่า นึก นึก นึกชื่อไม่ออกนะ คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เออ เอาง่ายๆเรียกว่าแบงก์ชาติแล้วกันนะครับ เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับ แทนคนเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่มานะครับ ก็ได้มีเสียงเรียกร้องจากคนในแวดวงการเงินการธนาคารทั้งหลายว่านะ ขอให้ผู้ว่าคนใหม่นะครับ ไม่เป็นแบบเดิมนะฮะ เรียกว่าอย่าอยู่บนห้อง อย่าอยู่บนหอคอยงาช้างนะครับ ลงมาดูพี่น้องประชาชน รากหญ้าเดินถนนเดินฟุตบาทกันบ้าง นะ ไม่ใช่ดูแต่ตัวเลขสถิติ นะครับ อ่า นะ นี่คือข้อเรียกร้องที่ผมเข้าไปดูในหนังสือพิมพ์หลากหลาย ความคิดเห็นหลายๆฉบับนะครับ ก็เขียนกันมาแบบนั้น ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเห็นด้วยจริงๆนะครับ เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มักจะมา เหน็บแนมกันแหกันแห ผู้ว่าคนเก่าอยู่เสมอนะครับ เอาเป็นว่าท่านผู้ว่าคนเก่าแกก็เป็นคนเก่ง คนเรียนเก่ง เรียนสูง ความรู้ดี ชาติตระกูลดี ก็ว่ากันไป แต่ว่าสำหรับผม ผมรู้สึกว่า ท่านผู้ว่าคนเก่ายังไม่ เขาเรียกว่าไง ยังไม่มี inner ที่จะเข้าใจความรู้สึกพี่น้องประชาชน แล้วก็ เข้าใจความรู้สึกเจ้าของธุรกิจหรือนักธุรกิจระดับเล็กๆกลางๆที่เป็นเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะครับแต่เอาเป็นว่าก็ท่านก็หมดวาระไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนใหม่ชื่อคุณวิทัยรัตนากรนะครับคอนเทนต์วันนี้ของผมเนี่ยก็คือ มันเป็นบทความที่นะที่คุณวิทัยเนี่ยแกให้ความคิดเห็นไว้เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้วันที่อัดอัดคลิปวันนี้ผมวันที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งเมื่อวานเนี้ยนะได้รับการแต่งตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะแกก็ให้ความคิดเห็นก่อนที่จะได้เป็นผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับความคิดเห็นนี้ถูกตีพิมพ์ในกรุงเทพธุรกิจนะครับผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะแต่ว่า <coughs> จากความคิดเห็นของผู้ว่าแบงก์ชาติท่านนี้นะครับก็เอาเป็นว่ามันก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเบสิกแต่ดูทรงแล้วอ่ะท่านผู้ว่าคนใหม่เนี่ยน่าจะเข้าใจนะชีวิตความเป็นอยู่คนไทยระดับรากหญ้ามากกว่าคนเดิม ใช้คำนี้แล้วกันนะอ่ะลองไปฟังความคิดเห็นนะเขาใช้คำว่าสูตรแก้หนี้วิทัยรัตนากรนะตอนนี้เป็นผู้ว่าแล้วแต่ตอนที่ให้ความเห็นคือผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับบอกว่าเป็นหนี้ไม่ผิดแต่ต้องเข้าใจอ่านะครับต้องใช้คำนี้เป็นหนี้ไม่ผิดแต่ต้องเข้าใจในเนื้อหาบทความหรือในเนื้อหาคลิปวันนี้นะต้องบอกว่าเนื้อหาที่เขาจะพูดกันถึงนะครับจะโฟกัสที่ประโยคที่เด็ดว่าการมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องเข้าใจและเลือกประเภทหนี้ให้ดีนะครับโดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเป็นสำคัญและควรหลีกเลี่ยงหนี้บัตรเครดิตหากไม่จำเป็นอ่าอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่มันเป็นเรื่องปกติที่หลายคนรู้อยู่แล้วนะต้องบอกว่าเลือกประเภทหนี้ให้ดีโดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเป็นสำคัญอืมแต่สำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนเงินจะพิจารณาอัตราดอกเบี้ยเป็นสำคัญผมจะบอกเสมอว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เราควรจะต้องกู้เงินในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องใช้เงินอ่านะหลายคนก็จะบอกว่าบ้าหรือเปล่าอ่าผมทำคลิปแบบนี้ประเภทแบบนี้ไปหลายปีแล้วนะผมทำคลิปประเภทนี้ไปหลายปีแล้วนะแล้วก็มีหลายท่านก็เอาไปทำเป็นคอนเทนต์ต่อยอดของตัวเองกันไปเยอะนะผมทำพูดประโยคนี้มาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะตอนที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆลองไปหาฟังกันดูแล้วกันเราควรจะกู้เงินตอนที่เราไม่เดือดร้อนหลายคนก็บอกว่ามึงโง่เปล่าคนไม่เดือดร้อนจะกู้ทำไมวะเสียดอกเบี้ยทำไมวะเออคนเดือดร้อนถึงต้องกู้เงินนะผมต้องบอกว่าไอ้คนที่พูดคือโง่ เพราะว่าอะไรครับคนเราเนี่ยทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจทั่วไปไม่ว่า เอส เอ็ม อี ธุรกิจทั้งเล็กทั้งใหญ่อะในช่วงที่เศรษฐกิจดีธุรกิจของคุณดีเนี่ยทุกอย่างจะดีหมดหน้าตาคุณก็จะสดใสร่าเริงพูดจาเสียงดังโผงผางแบบอารมณ์ดีอ่ะนึกภาพว่า statement เงินก็เข้าแบบโอ้โหเข้ากระฉูดเลยนะครับลูกค้าก็เยอะนะขายของก็ดีเงินเก็บก็ได้ไม่มีอะไรไม่ดีเลยอ่ะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในบริษัทคุณเข้ามาในกิจการของคุณเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับโปรไฟล์ของคุณน่ะทุกอย่างดีหมดประวัติเครดิตบูโรจ่ายตรงจ่ายดี statement เดินสวยมีเงินออมมีเงินทุนเพิ่มเติมหรือว่าไปชั่วโมงนั้นแหละคุณควรจะต้องกู้เงิน นะครับชั่วโมงนั้นคุณควรจะต้องกู้เงิน แต่ที่เมื่อกี้บอกว่าการเลือกประเภทหนี้ให้ดีโดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเป็นสำคัญ ก็คือช่วงที่คุณกำลังดีคุณสามารถเลือกได้เฮ้ยแบงค์นี้ให้ผมเท่าไหร่แบงค์นี้ให้ผมเท่าไหร่นะคุณก็ไปใช้บริการกับแบงค์ที่ให้เงื่อนไขกับคุณดีที่สุดนะครับอัตราดอกเบี้ยถูกที่สุดคุณก็ไปเลือกอันนั้น แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไปกู้ตอนที่เดือดร้อนแล้วนะไปกู้ตอนที่เดือดร้อนแล้วโปรไฟล์ไม่ดี statement ไม่ดีแบบเครดิตบูโรนี่นี่หลังแอ่นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลือกดอกเบี้ยไม่ได้คุณอาจจะไปยื่นกู้กสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีแบงก์กรุงเทพทหารไทยปรากฏว่าไอ้แบงก์ใหญ่ๆพวกนี้ไม่ให้คุณเลย นะเพราะดอกเบี้ยแม่งแล้วดอกเบี้ยมันก็ประมาณ เอ็ม อาร์ อาร์ อย่างเงี้ยนะครับสมมุติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะ กู้ไม่ได้ไปกู้อะไรได้ครับไทยเครดิต <laughs> เกียรตินาคินอะไรเงี้ยนะซึ่งโอ้โหแม่งดอกเบี้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ up เงี้ยจากเดิมที่คุณต้องได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องไปกู้ดอกเบี้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เงี้ย สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มี นะ คุณเลือกไม่ได้เพราะคุณจำเป็นต้องใช้เงิน อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำพูดของคุณวิทัยที่บอกว่า เลือกประเภทหนี้ให้ดีโดยพิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเป็นสำคัญอันเนี้ย ถ้าคุณไม่อยู่ในสถานะที่คุณสามารถเลือกได้เนี่ยผมถึงให้ข้อคิดไง เอาเป็นว่าไปปรับใช้กันเอาเองแล้วกันแต่ผมแค่บอกว่าเวลาเราจะกู้เงินเราควรกู้ในตอนที่เราไม่เดือดร้อนอ่ะ เราเลือกไม่ได้ ไอ้แบงค์ใหญ่แม่งไม่ให้กูก็กู้ไทยเครดิตก็ได้วะเกียรตินาคินก็ได้วะดอกเบี้ยแม่งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้คุณก็ทำตามที่เขาแนะนำไม่ได้ละ นะครับอ่ะต่อมาคุณวิทัยบอกว่า แนะสามวิธีจัดการหนี้บ้านให้หมดเร็วคือการ refinance หรือ retention ทุกๆสามปีเพิ่มยอดผ่อนชำระต่อเดือนและนำเงินพิเศษมาโปะเพื่อตัดเงินต้นอ่าเดี๋ยวผมค่อยลงลึกให้ฟังแล้วกันทีนี้ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาหนี้ครัวเรือนนะหลายคนได้ยินได้ยินข่าวเรื่องนี้มาบ่อยนะหนี้ครัวเรือนตอนนี้ประเทศไทยหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนี่อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพซึ่ง จริงๆเขาบอกว่าไม่ควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ควรเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่า คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาเงินเนี่ย ที่ได้มาจากรายได้เนี่ยเอาไปใช้หนี้ก่อนถึงค่อยเอาไปจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าการที่คุณมีหนี้ครัวเรือนเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าไปบริโภคทำให้หมุนเวียนดีนะไม่ใช่แปลว่าเศรษฐกิจมันจะชะลอตัวจากการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนน้อยลงเพราะว่า คนกลัวเป็นหนี้เสียกลัวเครดิตบูโรขึ้นนะเอาเงินไปจ่ายหนี้ก่อนดีกว่านะเหลือกินเหลือใช้นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในสามภาพใหญ่ นะก็คือต้องทำให้เศรษฐกิจเติบโตนะแล้วก็ต้องลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะแล้วก็มาตรการเสริมจากภาครัฐอ่ะคือทั้งสามทั้งสามปัจจัยที่พูดมาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจโตคือ จี ดี พี โต ลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มาตรการเสริมจากภาครัฐเนี่ยสามเงื่อนไขเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติมีส่วนร่วมได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าท่านจะช่วยแบบไหนนะในสามมาตรการที่ท่านพูดออกมาเนี่ยนะครับที่สุดท้ายเนี่ยคุณวิทัยบอกว่านอกจากการแก้หนี้แล้วนะครับการออมก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะโดยต้องมีเป้าหมายว่าควรจะออมก่อนใช้ และกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุน ไม่ใช่แค่ฝากเงิน อ่า หลายคนบอกว่า โอ้ท่านผู้ว่าเลอะเทอะมากเลย แค่จะกินจะใช้ทุกวันนี้ผมยังแทบไม่พอเลยครับท่านนะ แล้วจะออมก่อนใช้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะประเด็นให้ฟังแล้วกันนะ ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรนะ ในในการที่ผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่แนะนำมา ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีมุมมองอะไรให้คุยแคะแกะเกาได้ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ ก็คุณวิทัยแกก็ไป เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ <coughs> ไปอบไปเป็นวิทยากรในงาน เอ่อ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจระดับสูงนะครับ ที่สมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจ คุณวิทัยเขาก็บรรยายเรื่องหนี้บ้าน หนี้บัตร หนี้นอกระบบจัดการอย่างไรนะครับ คุณวิทัยก็บอกว่าอย่างนี้นะครับ ทุกคนมองเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ดีและดูน่าจะซึมลึกยาวนาน ขณะนี้ภาคการส่งออกและท่องเที่ยวเป็นกำลังขับเคลื่อนหลักเริ่มน่ากังวล จากความเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนจากภาษีสหรัฐ ขณะเดียวกันนะครับ เศรษฐกิจยังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือน การกระจายรายได้ สังคมสูงวัยก็คือคนแก่เยอะขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องภาษีทรัมป์ที่เข้ามา ไอ้ภาษีทรัมป์ตอนเนี้ยของอเมริกาเนี่ยมันบรรลุข้อตกลงกันไปหมดแล้วนะว่าจะเป็นอินโด ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเล <laughs> นะ ยกเว้นไทยนะครับ ไทยกับพม่านะ ลาวนี่ไม่แน่ใจ ลาวประเทศเล็กเกิน เขมรด้วยเปล่า ไม่ ไม่น่าจะจบนะ ตอนนี้คือเหลือ เหลือพม่า ลาว เขมร ไทย <laughs> ที่ไม่จบนะครับ ในอาเซียนเขาจบกันหมดแล้ว ก็คือเอาเป็นว่าไอ้เรื่องต่างๆเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ว่าโอกาสของประเทศไทยเนี่ยจะกลับมาฟื้นหรือเปล่า และจะทำให้กลับ กลับมาเติบโตยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ คุณวิทัยบอกว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยมาตรการเดียวนะ แต่ต้องช่วยกันนะทำงานสอดประสานกันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการออกมาตรการต่อเนื่องเพื่อช่วยบรรเทาปัญหา และต้องเป็นมาตรการที่ทำได้จริงนะครับ เพื่อทำให้ประชาชนหายใจได้คล่องขึ้น มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเสถียรภาพของเศรษฐกิจมหภาคเป็นเรื่องจำเป็นขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจให้โตได้อ่ะคุณวิทัยก็บอกว่าเศรษฐกิจมหภาคเป็นเรื่องจำเป็นนะ แปลว่าใช้ได้ จริงๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเศรษฐกิจมหภาคเป็นเรื่องจำเป็นคือมหภาคต้องไปก่อนแนวทางแนวโน้มทิศทางต้องชัดเจนก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอันเนี้ยว่ากัน แต่คุณวิทัยเนี่ยต้องบอกว่าท่านก็มีประสบการณ์นะ ผมจำไม่ได้แล้ว แกน่าจะเคยอยู่เอ่อออมสินแล้วเคยอยู่อะไรมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย หรืออยู่พวกบริษัทหลักทรัพย์ด้วยนะ ต้องไปหาดูประวัติท่านวิทัยดูแล้วกันนะ คุณวิทัยรัตนากรดูนะฮะ แต่ก็อยู่ในแวดวงการเงินการธนาคารมาโดยตลอด คือถ้าอยู่ออมสินเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าจะรู้ระดับรากหญ้าด้วยนะ รู้ปัญหา รู้ เอ่อ วิธีการที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าปล่อยสินเชื่อนะกับรายย่อยๆนะพบพี่น้องประชาชนไปเซอร์เวย์ตามสาขาอะไรเงี้ยนะไม่แน่ใจคุณวิทัยแกไปหรือเปล่า แต่ว่าภาพรวมโดยเศรษฐกิจมหภาคมันสำคัญคือทิศทางต้องชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อย เขาเรียกว่าไงอ่าปรับปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขเงื่อนไขต่างๆให้มันเข้าเข้าไปกับ กับแนวโน้มมหภาคที่เราจะไปนะครับทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าคนเก่าเนี่ยก็จะกลัวแต่เรื่องเงินเฟ้อนะกลัวจะกลัวกังวลเรื่องค่าเงินนะกังวลเงินไหลออกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ากังวลไม่ต้องไปกังวลค่าเงินให้ค่าเงินมันอ่อนดีกว่าเพราะประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาการส่งออกกับการท่องเที่ยว ถ้าควรจะให้ค่าเงินมันอ่อนให้ค่าเงินแข็งทำเพื่อ <laughs> เพื่ออะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของเขาแล้วกันผมจะพูดผมความรู้น้อยไม่อยากไป วิพากษ์วิจารณ์เยอะเดี๋ยวคนอื่นจะมาด่าว่ามึงมีความรู้อะไรวะไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าคนเก่าเขาโอเคครับขออภัยอ่ะเอาเป็นว่าคุณวิทัยเนี่ยแกก็บอกว่าเศรษฐกิจมหภาคเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ <coughs> ดีฮะ มีแนวโน้ม ประเทศไทยน่าจะดอกเบี้ยถูกลงกว่านี้สักห้าสิบสตางค์นะภายในปีนี้ อ่ะทีนี้คุณวิทัยแกบอกว่า วิธีการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนทำได้สามแนวทางนะครับคือหนึ่งเศรษฐกิจต้องเติบโต คนต้องมีรายได้เพิ่ม นะก็จะมีความสามารถในการชำระหนี้เพิ่มขึ้น สัดส่วนหนี้ครัวเรือนที่เป็นเปอร์เซ็นต์และยอดหนี้รวมจะลดลงได้จากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น Nominal จี ดี พี อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้หากอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับค่ากลางกรอบเป้าหมายที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ และเศรษฐกิจโตได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าภายใน สองถึงสาม ปีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนจะลดลงได้ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจต้องโตเพราะเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจโต จี ดี พี โต หนี้ครัวเรือนจะลดลงไปเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะอ่ะสมมุติเป็นหนี้อยู่ แปดสิบแปด จี ดี พี หนึ่งร้อย นะเท่ากับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมอ่าแต่ถ้าหนี้เท่าเดิมอ่ะคือ แปดสิบแปด แต่ถ้า จี ดี พี จากหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้า อันเนี้ย สัดส่วนมันไม่ใช่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละสัดส่วนมันจะลดลงก็คือเอา แปดสิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อยห้า ไม่ได้หารด้วยหนึ่งร้อยละ นะต่อให้หนี้เท่าเดิม แต่แค่ จี ดี พี คุณคุณโตขึ้นคุณโกรทขึ้นแค่นั้นเอง นะ มันก็จะทำให้อัตราส่วนต่อ จี ดี พี มันลดลงหนี้ไม่จำเป็นต้องลดลงก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่นี่คือมุมมองที่เขาบอกว่า จี ดี พี ต้องโตก่อน นะแต่ทีนี้ จี ดี พี มันจะโตได้มันก็ แบงก์ชาติมันก็ทำคนเดียวไม่ได้นะครับมันก็ต้องมันก็เอาเป็นว่ามัน คนไทยก็ทำเองไม่ได้อะ <laughs> คุณหรือผมหรือใครก็ตามที่ฟังอยู่เนี่ยเราทำให้ จี ดี พี โตเองไม่ได้อะแต่เราต้องทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นน่ะมันก็ทำให้ภาพรวมประเทศดีขึ้นแต่ว่า จี ดี พี มันจะโตไม่โตมันขึ้นอยู่กับระดับรัฐบาลแล้วล่ะมั้งครับระดับ องค์กรภาครัฐ อืมนะแต่เอาว่าไอ้ข้อเนี้ยมันต้องโตมันถึงจะแก้ อ่าหนี้ครัวเรือนได้นะข้อนี้ข้อแรกนะครับข้อที่สองบอกว่าต้องลดลดดอกเบี้ยเงินกู้ จะช่วยลูกหนี้ตัดเงินต้นได้มากขึ้น แม้จะจ่ายเท่าเดิมซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระหนี้และทำให้สภาพการเงินส่วนบุคคลดีขึ้น และลดหนี้ครัวเรือนในภาพใหญ่ลงเร็วขึ้น นะอ่ะโอเคถ้าหลายคนบอกว่าผมเคยพูดเสมอนะว่าผ่อนบ้าน <coughs> ดอกเบี้ยลดลงเนี่ยผ่อนบ้านคุณก็จ่ายค่างวดเท่าเดิมอยู่ดีนะคุณต้องผ่อนบ้านเดือนละ หมื่นห้าพัน ดอกเบี้ยมันลงไปห้าสิบสตางค์นะคุณก็จ่ายเดือนละ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิม นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ หมื่นห้าพัน ที่คุณจ่ายเข้าไปเนี่ยมันจะไปตัดเงินต้นมากขึ้นเพราะดอกเบี้ยมันถูกลง นะครับไปตัดดอกเบี้ยน้อยลงไปตัดเงินต้นมากขึ้นมันก็เป็นหลักจิตวิทยาไงว่าโอ้โหความรู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันมันรู้สึกดีว่ะจ่ายไป หมื่นห้าพัน แต่ก่อน หมื่นห้าพัน นี่ตัดต้นแม่งตัดต้นไปพันหนึ่งสมมุตินะตัดต้น หนึ่งพัน ดอกเบี้ยแม่งล่อไป หมื่นสี่พัน แต่ถ้าเกิดดอกเบี้ยมันลดลงจากจาก หมื่นสี่พัน เหลือ หมื่นสามพัน เงี้ยหรือ หมื่นสามพันห้าร้อย เงี้ยตัดต้นเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย ตัดต้นเพิ่มขึ้นห้าร้อยยังรู้สึกดีไง นะครับแต่ส่วนสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรพวกนี้ต่อให้ดอกเบี้ยแม่งลงไงแม่งก็คิดคุณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนั่นแหละนะไม่มีผลแต่มันมีผลกับนี้ครับบริษัทใหญ่ๆที่เขาใช้วงเงิน โอ ดี ตั๋ว พี เอ็น นะครับ แอล ซี ที อาร์ Packing Credit นะอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเงินหมุนเวียนเนี่ยซึ่งมันจะมีดอกเบี้ยแต่ละเดือนเกิดขึ้นเนี่ยมันทำถ้าดอกเบี้ยมันถูกลงเนี่ยมันทำให้ อ่าต้นทุนของบริษัทที่เขาใช้ อ่าวงเงินสินเชื่อเนี่ยทำให้เขามีต้นทุนที่ถูกลง นะครับโดยภาพรวมเนี่ยถูกลงแต่ละเจ้านิดๆหน่อยๆแต่โดยภาพรวมของทั้งประเทศมันถูกลง นะมันทำให้มีมันจะทำให้มีสภาพคล่องเพิ่มขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ถ้ามีการลดดอกเบี้ยแบบจริงจังนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ลดแบบบ้าบอคอแตกจนกระทั่งประเทศเละเทะ <laughs> นะค่าเงินบาทอ่อนเงินเฟ้อพุ่งกระจายอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่นะเขาคงไม่ลดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาของประเทศไทยเนี่ย ผมรู้สึกนะความรู้สึกผมนะ แม่งดูแต่อเมริกาอเมริกาแม่งขึ้นดอกเบี้ย สองครั้งเราก็ยังไม่ขึ้นอ่ะพออเมริกาขึ้นขึ้นสามขึ้นตามเขาพอเขาลงเราก็ลงตามเขา นะทำไมต้องไปตามเขาด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันนะอืมอย่าไปพูดเยอะ ความรู้สู้เขาไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยว มีคนมาด่าอ่านี่คือมาตรการที่สองก็คือลดดอกเบี้ยเงินกู้นะที่คุณวิทัยแกบอกมาตรการที่สามก็คือบอกว่ามาตรการเสริมอื่นๆที่ภาครัฐจะต้องเข้ามาช่วยบรรเทานะอย่างเช่น ที่ผ่านมาโครงการแบงก์ชาติมีอะไรครับคุณสู้เราช่วยอ่าคลินิกแก้หนี้อ่าทางด่วนแก้หนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยแต่ลองไปดูจริงๆว่ามันช่วยจริงหรือเปล่า นะคุณสู้เราช่วยทำไมไม่เฟสสองไม่ออกมาสักที เฟสหนึ่งออกมาแต่ใครจะเข้าเฟสหนึ่งได้คุณต้องเป็นหนี้เสียก่อนตุลาหกเจ็ดแบงก์ชาติบอกว่าขยายเฟสจาก หมดเขตไปแล้วรับสมัครถึงสิ้นเดือนมิถุนาคุณจะไปขยายระยะเวลาสมัครเพื่ออะไรในเมื่อคนที่จะเข้าอ่ะเขาเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาเขาไม่ได้เป็นหนี้เสียก่อนตุลาหกเจ็ดเขามาเป็นหนี้เสียหลังหกแปดนี่เปิดเฟสสองสักทีคือจะขยายระยะเวลาให้เข้าเพื่ออะไรในเมื่อคนมันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นหนี้เสียหลังมันไม่ได้เป็นหนี้เสียก่อนกำหนดคือ แก้อะไรก็แก้ไม่ตรงจุด ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ อืม อ่ะ โอเค เอาว่าไปแล้วกัน แบบหงุดหงิดแบงก์ชาติมากนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ ผมอ่านบทความของอย่างคุณสุรพลโอภาสเสถียรเครดิตบูโร เขาก็บ่นๆ แต่เขาไม่พูดตรงๆว่าเป็น เป็นใครอ่ะ องค์กรคือใครอ่ะ ผมเดาว่าเป็นแบงก์ชาตินะครับ อ่ะ คุณวิทัยแกบอกว่า การมีหนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่จะต้องเลือกและรู้จักว่าเป็นหนี้เพื่ออะไร พิจารณาอัตราดอกเบี้ยให้ดี หนี้บ้านมีดอกเบี้ยต่ำสุด ส่วนแพงที่สุดคือหนี้บัตร ไม่แนะนำให้เป็นหนี้บัตรเครดิตเลย ถ้าไม่จำเป็น อืม นะครับ ผมเองตอนนี้เป็นหนี้บัตรเครดิต ผมมีบัตรเครดิตอยู่ แต่ผมไม่แทบไม่ใช้เลย มีวงเงินโชว์นิดนึงนะ มีทั้ง Wisdom มีทั้ง เอส ซี บี First แต่ไม่มีภาระหนี้เลย ไม่ใช้ ไม่ใช้เลย ใช้ก็คือใช้ปุ๊บก็จ่ายปั๊บนะ แล้วพยายามที่จะไม่ ไม่ใช้อ่ะ เพราะว่าถ้ารู้สึกว่าต้องใช้แล้วต้องจ่ายตังค์เต็มวงเงินน่ะ มันจะไม่พยายามใช้อะไรสิ่งที่มันไม่จำเป็น นะครับ เพราะว่าก็เขาเรียกว่าใช้ชีวิตมาพอสมควรแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรที่อยากจะได้แล้ว ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ช่วงหลังๆที่ผมซื้อ ผมก็จะไปซื้อพวกแกดเจิตเงี้ยนะ โน้ตบุ๊กมือถือกล้องอุปกรณ์ต่างๆ สนุกสนานในการถ่ายทำคลิปผมมันก็มีความสุขแต่ว่าใช้ประโยชน์นะ ก็เอาเป็นว่าคุณวิทัยบอกว่าหนี้บ้านโอเค แต่หนี้บัตรอย่าพยายามใช้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดลงลึกเลยนะฮะ คุณวิทัยแกบอกว่าสูตรจัดการหนี้บ้าน อ่า ต้องตัดต้นให้เร็วนะครับ คุณวิทัยบอกว่าการที่มีหนี้บ้านยิ่งลดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยก็ยิ่งปิดหนี้ได้เร็วขึ้น สำหรับคนที่มีหนี้บ้านสามารถจัดการได้สามแนวทางคือ หนึ่ง ช่วง สาม ปีแรกที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุด เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับลูกหนี้ที่มีประวัติชำระดี สิ่งที่ต้องทำคือทุกๆ สามสิบหก เดือน ขอให้ยื่น รีไฟแนนซ์ หรือ retention กับธนาคารเดิม ให้ดอกเบี้ยถูกๆอ่ะมันกลับมาอยู่ในระดับต่ำลงนะครับ ก็คืออย่างนี้ เวลาเรากู้ซื้อบ้านสมัยก่อนไม่มีนะ สมัยคุณพ่อคุณแม่เราไม่มีนะ เขาจะมีช่วงหลังๆ คือช่วง สอง ปีหรือ สาม ปีแรก เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถูกนะ เช่นอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม ปีที่สี่ เป็นต้นไปดอกเบี้ยก็เป็นลอยตัวอย่างเงี้ย ในช่วง สาม ปีแรกเนี่ยที่ดอกเบี้ยถูกๆเนี่ย หรือผมมีอยู่ช่วงนึงผมมีช่วงนึงลูกค้าตอนนั้นอยู่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีอ่ะ โอ้โห เร้าใจมากเลย คุณอัดเต็มที่เลย เพราะจ่ายเข้าไปนี่ตัดต้นเต็มๆ คือในช่วง สอง ปี สาม ปีแรกที่ดอกเบี้ยคุณถูกๆเนี่ย คุณควรมีตังค์เท่าไหร่คุณใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ เพราะมันจะไปตัดเงินต้นเร็วมากนะ พอครบ สาม ปีคุณก็ทำ retention กับธนาคารเดิมนั่นแหละ ขออัตราดอกเบี้ยเดิมที่เราเคยได้ในช่วงที่ถูกๆ สาม ปีแรก เข้าใจว่านะฮะ retention เนี่ยน่าจะใช้ทำ น่าจะขอได้แค่ สอง ครั้งนะฮะ สาม ปีแรก พอขึ้นปีที่สี่ ขอได้อีก อาจจะได้ สอง ปี แล้วพอขึ้นปีที่ ปีที่ห้า ปีที่หก ขอได้อีก สอง ปี เป็นทั้งหมด เจ็ด ปีอ่ะ คุณจะได้อัตราดอกเบี้ยถูกไปอ่ะประมาณ เจ็ด ปี ถ้าคุณขอ retention นะ ไม่ขอย้ายแบงค์นะครับ เขาเรียก retention นะ แต่การที่จะ retention เนี่ย ครั้งที่สอง หรือครั้งที่สามเนี่ย คุณอาจจะ ไอ้ครั้งที่หนึ่ง หรือครั้งที่สองเนี่ย คุณอาจจะได้ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ แต่อาจจะแพงกว่าเดิมหน่อยนึงนะ ในช่วง retention เนี่ย คุณต้องอัดเต็มที่เลย เพราะคุณจ่ายเท่าไหร่ มันไปตัด ตัดดอกนิดเดียว เพราะดอกมันถูก ใส่เต็มที่ มันก็จะไปตัดต้นมากขึ้น นี่คุณก็จะลดควบห้าควบห้าเลยช่วงนี้ เพราะดอกเบี้ยมันถูกนะ แต่ถ้าเรารี ถ้าเรา retention เรารู้สึกว่าดอกเบี้ยมันได้ไม่สะใจ ถ้าเรา refinance ไปแบงก์อื่น ดอกเบี้ยถูกกว่า retention กับธนาคารเดิม ก็ refinance ไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะ refinance ได้นี่ก็คือนอกจากการผ่อนชำระบ้านหลังนี้ที่คุณจะ refinance ผ่อนตรงแล้วอะ แล้วคุณมีความสำคัญบอกว่าฉันผ่อนบัตรตรง ผ่อนบัตรสินเชื่อกดเงินสดผ่อนรถตรง อ่า บัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคล บัตรเครดิตผ่อนรถ หลังจากที่คุณมีบ้านแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยต่อให้คุณผ่อนตรงก็ตาม มันอาจจะมีปัญหาการ refinance ของคุณได้นะ เพราะว่าธนาคารที่มันจะรับ refinance ไป มันจะมองว่า เขาเรียกว่าไง คุณมีภาระหนี้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะนั้นเนี่ยต่อให้คุณผ่อนตรงก็เหอะ มันก็ไม่อยากได้ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะ อันนี้ต้องระวัง อย่าสร้างหนี้สร้างสินเยอะเกินไปนะครับ ในช่วงที่เราผ่อนบ้าน สาม ปีนะ เราจะ refinance retention อะไรก็ตาม แต่ retention เนี่ยเขาไม่ดูนะ ถ้า retention เนี่ยคุณจ่ายตรงจ่ายดีเนี่ยเขาเขา retention ให้คุณได้อยู่แล้ว ไม่ต้องเช็คบูโร ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ retention ไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิด retention แล้วแพงกว่าการ refinance ไป ห้าสิบ ตังค์เนี่ย คุณต้องคำนวณดีๆนะ เพราะว่าคุณจะต้องเสียค่าค่าจดจำนองใหม่ ค่านู่นค่านี่อีกเพียบนะ ประกันชีวิตอะไรก็ว่าไป ต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะ คำนวณดูดีๆ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากหมดหนี้บ้านเร็วขึ้นนะ คุณวิทัยแกบอกว่าคุณต้องจ่ายมากกว่าเดิมนะ ถ้าเช่นคุณผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน คุณอาจคุณอาจจะจ่ายขึ้นไปสักพัน หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด อ่า เดือน เดือนนี้ไม่มีตังค์เยอะก็จ่ายเท่าเดิมที่ต้องจ่ายคือ หมื่นห้าพัน เดือนนี้เหลือตังค์หรือทำอะไรมาได้เงินถูกหวยอะไรเงี้ยก็จ่าย หมื่นแปดพัน สองหมื่น ก็จ่ายเข้าไป อ่า จ่ายมากกว่าเดิม ค่างวดเดิมเนี่ย ไอ้ที่คุณจ่ายจำนวนเงินที่คุณจ่ายเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะไปตัดต้นทั้งหมด ทีนี้คุณก็ต้องดูเงื่อนไขของแต่ละธนาคารด้วยนะว่าแต่ละธนาคารเนี่ยมันให้เราโปะได้กี่เท่า บางธนาคารให้โปะได้ไม่เกิน สอง เท่า สาม เท่า อันนี้ก็ไปดูเงื่อนไขนะ บางธนาคารคุณจ่ายเกินเข้าไปอ่ะ มันไม่เอาไปตัดนะ มันจะไปตั้งพักไว้ให้ในเดือนถัดไปนะ แม่งโคตรเคี่ยวหลายๆแบงก์อะ ผมบอกไปดูแบงก์ใหญ่ๆ คุณจ่ายเข้าไปมันไม่เอาไปตัดให้ มันไม่เอาไปตัดเงินต้นให้นะ มันเอาไปตั้งพักเอาไว้ มันเอาเงินคุณไปดองนะ ดูดีๆนะครับ หลายแบงก์เป็นอย่างนั้น หลายแบงก์เคี่ยว ก็เขาบอกว่าถ้าสิ้นปีเนี่ยคุณมีโบนัสนะ เดือนนี้ได้โบนัส ปีนี้ได้โบนัส ห้าเดือนได้โบนัส สองแสน โอ้ย คิดแล้วไปทำอะไรดีวะกู คุณวิทัยแกบอกว่าเอาโบนัสนะ ไปเคลียร์บ้านเพิ่มดีกว่าไหม <laughs> เออ แต่หลายคนบอกโอ้ไม่เอาอ่ะ กูเก็บไว้ใช้บ้าง เก็บหาความสุข อ่ะ แต่แล้วแต่นะ แต่ว่าแค่บอกว่าเรารีบมีบ้าน มีบ้านเราก็รีบตัดหนี้ให้มันจบ แล้วก็จะมีความสุข มันโล่งนะครับ ทีนี้คุณวิทัยแกบอกว่านอกจากการเป็นหนี้แล้วเนี่ย คุณก็ควรจะสนใจเรื่องการออมเงินด้วยนะ แต่หลายคนก็จะบอกว่าออมเงินออมไม่ไหว ทุกวันนี้ภาระหนี้เต็มที่อยู่แล้วนะ ค่าใช้จ่ายแม่งเต็มแม็ก เหลือเดือนละเงินเดือน มีเงินเดือนออก กินใช้เลี้ยงดูพ่อแม่ลูกเมีย เอ่อ ผ่อนนู่นผ่อนนี่ เดือนนึงแม่งเหลือติด เหลือไม่ติดลบอะ เหลือประมาณเดือนละร้อยสองร้อย <laughs> พอดีเป๊ะ อะไรอย่างเงี้ย นะ เอาร้อยสองร้อยไปเก็บไหมล่ะ ก็ยังดีนะ เก็บออมเดือนละสองร้อย เงินเดือนประมาณสี่ห้าหมื่น เก็บออมเดือนละสองร้อย ก็ยังดีนะ คุณวิทัยบอกว่าคุณ คุณจะต้องเก็บเงินนะ คุณจะ คุณจะต้องออมเงินนะ เอาหวัง หวังเอาไว้ตอนเกษียณนะ แต่บางคนบอกไม่จำเป็น ผมมีบริษัท มี Provident Fund ผมโดนตัดเงินเดือนอยู่แล้ว ผมซื้อประกัน อ่ะ นั่นก็ว่าไปก็ดีนะครับ ทีนี้คุณวิทัยก็บอกว่า ถ้าคนที่ มีเงินเดือนน้อยเนี่ยแล้วออมไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะออมเขาจะแนะนำว่าให้ออมก่อนใช้ นะคือเงินเดือนหนึ่งเงินเดือน ห้าหมื่น ออมก่อนเลยไหม สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าพัน ดึงออกมาเลย ห้าพัน ไปฝากประจำฝากอะไรไว้เลยก็ได้ นะแต่ผมบอกเลยนะการไปฝากนะเดี๋ยวสักพัก พอฝากเดือนละ ห้าพัน ปีละ หกหมื่น สมมติคุณฝากไว้ได้สักสามปีเป็นเงินประมาณแสนแปด สองแสน สองแสนนะ เดี๋ยวแม่งได้เอามาใช้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวได้เอามาใช้เชื่อผมปะล่ะ ออมไปเหอะสักพักเดี๋ยวก็ได้เอามาใช้ แม่งอดทนอดกลั้นไม่ได้หรอกนะครับ แต่เอาเป็นว่าคุณวิทัยบอกว่าให้ออมก่อนใช้อืมดีที่สุดแต่ถ้าใครออมไม่ได้นะมันไม่พอจะกินอยู่แล้วนะพูดภาษาผมไม่ออมไม่ ไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคำหยาบ มันไม่พออ่ะ ทำยังไงคุณวิทัยบอกไม่เป็นไรสมมุติว่าตอนนี้เงินเดือนเรา สองหมื่น เราจ่ายค่านู่นค่านี่หมดพอดีเลย สองหมื่น ไม่มีเงินออม ไม่เป็นไร ช่างมัน อยู่กับชีวิตปัจจุบันไปก่อน แต่ต่อมาคุณก็ขยันทำงานเข้าตาเจ้านายเจ้านายบอกเฮ้ยปรับเงินเดือนขึ้นให้มึงไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จาก สองหมื่น เป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แปลว่าอะไรครับแปลว่าตอนคุณเงินเดือน สองหมื่น คุณอยู่ได้แบบพอดีเป๊ะ ใช่ป่ะคุณอยู่ได้แบบพอดีเป๊ะแต่เดือนหน้าเนี่ยเงินเดือนคุณจะขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะแปลว่าคุณมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย เอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปออมสิเออเอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปออมสิแทนที่จะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปคิดโอ้ยเงินเดือนกูขึ้นเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย กู มีเวลาไป อะไรนะเอวิต้าแนนซี่ <laughs> เพราะมัน หนึ่งพันห้าร้อย ไง <laughs> ถ้าไปแบบแพงๆมันไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย โคลันเซ่มันจะแบบ ห้าหกพัน อะไรเงี้ยเอาอย่างอื่นดีกว่าเอากูมีเวลากูเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ไปเท่ากับกินเหล้าเพิ่มได้สองครั้งอะไรเงี้ยนะไปกินเหล้าเพิ่มได้สองครั้งไปแบบ entertain ตัวเองได้สองครั้งเอา หนึ่งพันห้าร้อย ไป entertain ตัวเองแต่คุณวิทัยบอกว่าไม่ใช่ถ้าจากเงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณเก็บไม่ได้เลยสักบาทแล้วคุณเพิ่มเงินเดือนขึ้นเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะ ไปออมดีกว่าไหม เออนี่คือสูตรของคุณวิทัยออมก่อนใช้แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยคุณออมไม่ได้แต่ถ้าอนาคตคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นคุณเอาส่วนต่างรายได้ที่คุณเพิ่มขึ้นไปออมให้หมดเพราะอะไรตอนที่คุณเงินเดือน สองหมื่น คุณก็อยู่ได้พอเงินเดือนคุณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คุณก็ต้องอยู่ได้เหมือนเดิมแทนที่แล้วก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปออม นะผมเคยถามน้องคนนึงผมมีน้องที่รู้จักกันผมถามว่าเฮ้ย อยู่บริษัทเนี้ยมึงไม่ชอบเหรอวะก็ดีนะพี่อ่ามึงอยู่บริษัทนี้มึงได้ สามหมื่น ใช่ใช่แล้วมึงย้ายไปอยู่บริษัทใหม่ได้เท่าไหร่ได้ สี่หมื่น อืมเยี่ยมผมก็ เงียบหายไปไม่ได้คุยอะไรกับเขา ผ่านมาผ่านไป สี่ห้า เดือนเจอกันอีกที บอกว่าเฮ้ย เป็นไงวะเงินเดือน สี่หมื่น เพิ่มขึ้นหลายเดือนแล้วมีความสุขกับชีวิตแล้วโอ้ยดีพี่แล้วมึงเก็บเงินเพิ่มขึ้นได้มั้งปะไม่ได้พี่ใช้ สี่หมื่น ยังไม่พอเลยผมบอกเอ้างั้นมึงผิดแล้วเนี่ยเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนมึงมึงยังมีมึงยังเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือน สามหมื่น มึงยังอยู่ได้เลย พอพอมึงเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือน สี่หมื่น มึงกลับไปอยู่แบบ สามหมื่น ไม่ได้แล้วเหรอแล้วมึงต้องการหาเงินเดือนเพื่ออะไร หาเงินเดือนเพิ่มขึ้นเพื่ออะไรสสแสวงหาหาที่ทำงานใหม่เพิ่มเงินเดือนเพื่ออะไรอย่างน้อยเนี่ยตอนเราอยู่ สามหมื่น เรายังอยู่ได้ถูกไหมพอเงินเดือนเราขึ้นมาเป็น สี่หมื่น มันมีเพิ่มขึ้นหมื่นนึงอ่ะอย่างน้อยคุณต้องอีกครึ่งนึงของหมื่นคือ ห้าพัน คุณต้องเอาไปเก็บอ่ะแล้วคุณให้รางวัลชีวิตของคุณแค่ ห้าพัน พอแล้วไอ้นี่ตอนอยู่ สามหมื่น ก็ไม่มีเงินเก็บพอไปอยู่ สี่หมื่น เงินเดือน สี่หมื่น มึงก็ไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมอีกนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะฝากไว้คิดไอ้เรื่องประเด็นนี้ผมก็เคยพูดในช่องผมมานานแล้วความคิดเห็นผมเหมือนคุณวิทัยเลยเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นข้อคิดเตือนใจนะสำหรับพี่ๆน้องๆมนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย นะก็อ่ะโอเคนี่คือคุณวิทัย รัตนากรนะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่หรือแบงก์ชาติของประเทศไทยรอดูฝีมือแล้วกันว่าจะเป็นไงก็คงรับตำแหน่งต้นปีต้นเดือนหน้าละมั้งเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วฮะ ก็จะฝากประชาสัมพันธ์ดีไหมไม่ฝากดีกว่านะเอาเป็นว่าติดตามช่องผมเยอะๆแล้วกันติดตามช่องผมใน YouTube ในเพจนะกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะคนอื่นจะได้รู้จักผมเยอะๆนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ